กรุผี ทรี ดี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมก่อนใครๆ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ทีมงานกรุผีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตำนานเงือกกินคนแห่งลุ่มน้ำบางกอกน้อย ยายผ่องเป็นหญิงชราวัยเกือบแปดสิบปี แกเล่าให้เราฟังว่า ครั้งหนึ่ง ณ บริเวณลำน้ำสายนี้ เคยมีวิญญาณของหญิงสาวที่มีรูปร่างประหลาด มีลักษณะกึ่งคนกึ่งปลา ขึ้นมานั่งหวีผมอยู่ที่ท่าน้ำให้แกเห็น เมื่อครั้งที่แกยังเป็นวัยรุ่น เวิ้งน้ำแห่งนี้ในสมัยเมื่อหกสิบปีก่อนยังเป็นทางสายหลักที่ผู้คนใช้สัญจรกันไปมา อีกทั้งน้ำในลำคลองก็ยังใสสะอาด จึงเป็นที่ดึงดูดให้เด็กๆในละแวกนี้พากันมาว่ายน้ำเล่นอยู่เป็นประจำ ตอนนั้นยายผ่องแกยังเป็นสาว อายุราวๆสิบหกปี บ้านของแกมีอาชีพค้าขาย ต้องเอาของขึ้นเรือมาเที่ยวพายเร่ขายในย่านนี้ประจำ ครั้งหนึ่ง แกเดินทางมาที่คลองสายนี้เพียงลำพัง เพราะตอนนั้นพี่สะใภ้ของแกกำลังจะคลอดลูก ในขณะที่กำลังพายเรือมากำลังจะพ้นท่าน้ำ แกก็เห็นเงาลางๆของใครบางคนกำลังนั่งสางผมอยู่ที่ท่าน้ำหน้าวัด พร้อมทั้งส่งเสียงฮัมเพลงเบาๆ ยายผ่องแกก็ยังไม่ได้คิดอะไร เพราะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนแถวๆนั้น แต่พอแกพายเข้าไปใกล้ๆ จนแสงไฟจากตะเกียงที่อยู่ตรงหัวเรือสาดส่องไปกระทบกับร่างนั้น แกก็ต้องตกใจมาก เมื่อเห็นว่าร่างนั้นกระโดดหายลงไปใต้น้ำ ตอนนั้นแกจำได้ดีว่าร่างที่แกเห็นมีท่อนบนเป็นหญิงสาวที่ไม่ใส่เสื้อผ้า แกเข้าใจว่านั่นคงจะเป็นคนพลัดตกน้ำ แกจึงรีบเอาเรือเข้าเทียบฝั่ง พร้อมทั้งเรียกหาหญิงสาวผู้นั้น แต่แกก็ต้องขนลุก เมื่อไม่พบว่ามีสิ่งใดอยู่ใต้ท้องน้ำแห่งนี้เลย หากเป็นคนตกน้ำจริงๆ ก็จะต้องมีดำผุดดำว่ายขึ้นมาบ้าง เพื่อขอความช่วยเหลือ ในขณะที่แกกำลังงุนงงอยู่นั้น อยู่ๆก็มีสายลมแผ่วๆ ค่อยๆลอยผ่านหูแกไป พร้อมกับเสียงหัวเราะของหญิงสาว ยายผ่องแกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เงยหน้าไปมอง ก็เห็นว่าบริเวณท่าแห่งนี้เป็นท่าน้ำของวัดที่อยู่ติดกับป่าช้า พอรู้อย่างนั้นแกก็ไม่รอช้า รีบจ้วงพายออกมาทันทีด้วยความกลัว หลังจากที่ยายผ่องมาถึงบ้านพี่ชายและพี่สะใภ้ก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวคนจะหาว่าแกเพี้ยน จนผ่านไปราวๆหนึ่งสัปดาห์ แกก็ได้ข่าวว่ามีคนมาจมน้ำตายอยู่บริเวณนั้น เป็นชาวบ้านแถวนั้นที่เมาแล้วพลัดตกน้ำ กว่าจะเจอร่าง สภาพก็อืดจนจำหน้าแทบไม่ได้ และที่น่ากลัวไปกว่านั้น ชายคนดังกล่าวมีรอยรัดที่ข้อเท้าคล้ายกับรอยมือ คนแถวนั้นจึงพากันสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผีพรายเอาไปอยู่ด้วยเป็นแน่ ส่วนตัวแกแล้วไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือของผีพราย เพราะแกอาศัยอยู่ย่านนี้ พายเรือผ่านมาไม่เคยได้ยินเรื่องราวของผีพรายมาก่อน จึงคิดว่าไม่น่าใช่ หลายวันต่อมา พ่อกับแม่ของยายผ่องก็ใช้ให้แกไปที่บ้านของพี่ชายอีกครั้ง เพราะมีเรื่องด่วนต้องไปส่งข่าว ในใจแกนั้นไม่อยากไปเอาเสียเลย เพราะกลัวว่าจะเจอกับเหตุการณ์แบบครั้งก่อน จะบ่ายเบี่ยงก็ไม่ได้ เพราะเรื่องที่ว่านั้นสำคัญจริงๆ แกจึงจำใจต้องพายเรือไป ตอนนั้นแกบอกว่าบรรยากาศที่เงียบสงบในยามค่ำคืนของท้องน้ำแห่งนั้น มันชวนให้แกหวาดผวา คิดไปว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวบางอย่างที่แกไม่อยากเจอเป็นแน่ ยายผ่องพายเรือไปด้วยความเร่งรีบ เมื่อพายไปถึงบริเวณดังกล่าว แกรู้สึกเหมือนว่าไม้พายมันไปกระแทกกับอะไรเข้าอย่างจัง จนเรือเสียหลักเกือบจะพลิกคว่ำ แกพยายามทรงตัวนั่งให้มั่นอยู่ในเรือ แต่เหตุการณ์กลับแย่กว่าเดิม เมื่อไม้พายในมือของแก จู่ๆก็หลุดไปราวกับว่ามีใครมากระชากมันออกไปจากมือ พร้อมกับตัวเรือที่สั่นโคลงเคลง เหมือนมีคนมาเขย่าไปมา ยายผ่องกลัวมาก แต่ก็ยังจับกาบเรือทั้งสองเอาไว้แน่น แต่แล้วยายผ่องก็ต้องขนลุกตั้งไปทั่วร่าง เมื่อแกรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เย็นเยียบ มาสัมผัสที่มือของแก และพยายามจะดึงแกให้ตกจากเรือ ตอนนั้นแกกลัวมาก ร้องไห้เสียงหลง ขอให้คนช่วย แต่ในเวลาแบบนี้ก็ไม่มีใครที่โผล่หน้าออกมาจากบ้านเลยสักคน แล้วในจังหวะนั้นเอง จู่ๆเรือของแกก็พลิกคว่ำลง จนตัวแกตกลงไปในน้ำ ในจังหวะที่แกพยายามว่ายขึ้นมาที่ผิวน้ำนั้น แกก็รู้สึกเหมือนว่ามีมือของตัวอะไรไม่รู้ มาดึงแกไว้ในใต้น้ำ มือนั้นทั้งเย็นและเป็นเมือก จนแกเกือบจะอ่อนแรง แต่ก็ยังพยายามถีบตัวเองอยู่อย่างนั้น แล้วทันใดนั้น แกก็เห็นร่างของหญิงสาวผมยาว ผิวขาวซีด พุ่งตรงมาทางที่แกอยู่ พร้อมทั้งดำตัวลงไปใต้ตัวของแก ก่อนจะค่อยๆดันตัวของแกให้ผุดขึ้นมาเหนือน้ำ ในที่สุดยายผ่องก็ตะเกียกตะกายหนีตายขึ้นมาบนท่าน้ำจนได้ พอขึ้นมาถึงที่ท่าน้ำ แกก็มองลงไปในน้ำเมื่อสักครู่ เพราะอยากรู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ช่วยให้แกรอดพ้นความตายมาได้ แล้วแกก็เห็นร่างของหญิงสาวผู้นั้นปรากฏตัวขึ้นมาเหนือน้ำเพียงครึ่งตัว ค่อยๆขยับเข้ามาหา เมื่อแกมองให้ชัดอีกครั้ง ก็เห็นว่าท่อนล่างของหญิงสาวคนนั้นไม่มีขาเหมือนคน แต่กลับมีลักษณะเหมือนปลา แกเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก จะร้องออกมา แต่กลับไม่มีเสียงขึ้นมาดื้อๆ หญิงสาวคนนั้นส่งยิ้มให้แก ใบหน้าของเธอซีดเผือด ผมยาว ดวงตากลมโตสีเขียวเข้ม ริมฝีปากแดงฉาน แกรู้ได้ในทันทีเลยว่าผู้หญิงคนนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่ ยายผ่องยกมือขึ้นท่วมหัว พนมไหว้ ในใจก็ร่ำร้องขอชีวิตว่า อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันกลัวแล้ว อย่ามาเอาชีวิตฉันเลย ฉันยังมีพ่อแม่ต้องดูแล แต่สิ่งที่แกได้ยินกลับมานั้น ไม่ใช่ถ้อยคำอาฆาตพยาบาทแต่อย่างไร หญิงสาวคนนั้นพูดสื่อสารกับแกว่า ฉันไม่ใช่ผู้ที่จะมาทำร้ายใคร ฉันมาอยู่ที่นี่เพื่อดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา ฉันไม่เคยทำร้ายใคร และไม่คิดจะทำร้ายแม้แต่น้อย แต่แม่น้ำแห่งนี้ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในแม่น้ำ จงจำไว้ ถ้าอยากตอบแทนบุญคุณฉันแล้วก็ทำนุบำรุงศาสนาให้มาก แล้วฉันจะคุ้มครองเธอ เมื่อพูดจบหญิงสาวคนนั้นก็พลิกตัวและว่ายห่างไปจากท่าน้ำ ในขณะเดียวกัน ยายผ่องก็มองเห็นไปอีกร่างหนึ่ง ที่ลอยตัวอยู่ไม่ห่างท่าน้ำแห่งนั้น ร่างนั้นดำทะมึนและสูงใหญ่ ผมของมันยาวมาก ตาสีแดงฉาน เบิกโพลง เห็นได้ชัดในความมืด จ้องมองมายังยายผ่องด้วยสายตาแข็งกร้าว ร่างนั้นมองมาที่แก ก่อนจะค่อยๆดำดิ่งลงไปในน้ำ แล้วหายไป ยายผ่องอ้าปากค้างตกตะลึงด้วยความกลัว และเมื่อได้สติแกก็รีบตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านทันที เช้าวันต่อมาข่าวลือเรื่องนางเงือกจมเรือยายผ่อง ก็แพร่สะพัดไปทั้งคุ้งน้ำ ยายผ่องแกจึงต้องออกมาแก้ข่าวว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่จมเรือของแกนั้น ไม่ใช่นางเงือกอย่างที่ใครหลายคนพูดกัน ตรงกันข้าม นางเงือกตนนั้นต่างหากที่เป็นคนมาช่วยชีวิตแก ส่วนสิ่งที่พยายามจะจมเรือแกนั้นก็น่าจะเป็นเงาดำทะมึนที่จ้องมองแกในตอนนั้นก่อนที่จะดำหายไปในน้ำ หากว่าสิ่งนั้นคือผีพรายจริงก็ถือว่าแกยังโชคดีที่รอดมาได้และทำให้แกได้มีโอกาสเตือนชาวบ้านหรือเด็กน้อยที่ชอบมาเล่นน้ำในบริเวณนี้ให้ระวังตัว จากที่เล่ามาหลายคนอาจจะพากันสงสัยว่าในแม่น้ำนั้นจะมีเงือกอยู่ได้อย่างไร เพราะเงือกที่ได้ยินมาส่วนใหญ่แล้วมักจะอยู่กลางทะเล แต่แท้จริงแล้วคำว่าเงือกนั้นเป็นคำโบราณซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่างู ยายผ่องแกบอกว่าบางทีที่เรียกกันว่าเงือกนั้นอาจจะเป็นพญางูหรือพญานาคก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะเชื่อหรือเปล่าว่านางเงือกนั้นมีจริงใครเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวกับเงือกหรือผีพรายบ้างมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ หากชอบก็กดติดตามและกดแชร์ให้ทีมงานกรุผีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ